จากกรณีที่มีการทำไอติมไข่แข็งนะคะ โดยเป็นการทำกันสดๆที่ตู้ไอศกรีมของร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งนะที่มีการแชร์กันอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์นะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะทางด้านอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็มีการโพสต์เตือนผ่าน Facebook ค่ะว่าการเอาไข่ดิบมาทำไอติมไข่แข็งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะสำหรับอันตรายจากการทานไข่ดิบนะคะ ต้องระวังเรื่องความสะอาดและคุณภาพค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงโรคติดเชื้อแบคทีเรียซาลโมเนลลาที่ทำให้เกิดอาการปวดท้องคลื่นไส้ถ่ายเหลวอุจจาระมีเลือดปน อาเจียนเวียนศีรษะ เป็นไข้หนาวสั่นส่วนใหญ่ก็จะมีอาการภายใน 6 ชั่วโมงถึง 3 วัน แล้วก็อาจจะหายไปได้เอง หรือถ้าเกิดว่าเป็นหนักเนี่ยถึงขั้นต้องพบแพทย์เฉพาะทางเลยนะคะสำหรับวิธีป้องกันโรคติดเชื้อซาลโมเนลลาอาจจะต้องเลี่ยงอาหารที่ใช้ไข่ดิบค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากทานจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้เลือกทานไข่ที่มาจากแหล่งผลิต และก็ร้านอาหารที่ได้มาตรฐาน รวมถึงการล้างมือบ่อยๆ ไม่เอามือไปจับปาก อย่าเอาอาหารทิ้งไว้นอกตู้เย็นก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ค่ะ